วิธีสังเกต ลักษณะคนรวยเงียบๆ ติดดิน แต่ไม่ใช่คนจนเสมอไป อย่าดูถูก เพราะบางคนที่ใช้ชีวิตเรียบๆ อาจมีเงินมากกว่าคนที่อวดทั้งชีวิตก็ได้ หนึ่ง. เขาไม่รีบโชว์ว่ามี เพราะคนที่มีจริงใช้ชีวิตเรียบ แต่คิดเป็นระบบ รายรับชัด รายจ่ายรู้ อนาคตวางไว้เงียบๆ สอง. ใช้ของธรรมดาแต่ใช้ได้นาน ไม่เน้นแพง แต่เน้นคุ้มและทน เพราะเขารู้คุณค่าของเงิน สาม. ไม่พูดเรื่องเงินถ้าไม่จำเป็น ไม่โอ้อวด ไม่เปรียบเทียบ เพราะความมั่นคงอุ่นใจไม่ต้องอธิบายใด ๆ สี่. ไม่ดูถูกใคร เพราะคนที่รวยจริงไม่ต้องยืนให้สูงกว่าใคร ก็มั่นใจในที่ของตัวเอง จงอย่าตัดสินใครจากเสื้อผ้า หรือวิถีชีวิตที่เขาเป็น เพราะบางคนไม่ได้จน เขาแค่รวยพอจนไม่ต้องอวดใคร